กินข้าวจะพูดภาษาอังกฤษยังไงกินข้าวอ่ะ
My name is I today is เอากินข้าว I today is เอากินข้าวเอากินข้าว ค่ะหยุดไม่ต้องมาบ้านฉันเลยถ้าขำอย่างเงี้ยไม่ต้องมาบ้านฉัน
สดสอบ ทำไมอ่ะ
ก็เธอว่าฉันอะ ถ่ายรูปแบบนี้ช่วยอ่านอันนี้ให้หน่อย มันต้องพูดภาษาอังกฤษให้นะ
ภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยว
ภาษาอังกฤษไม่ยากไม่ยาก My name is I don't know I don't know
My name is I don't know.
ใช่
ใช่
เห็นป้า
What is your name?
ดูครู เดี๋ยวฟังคุณครูนะ ครูบอกว่า My name is I today S I ไปโรงแรม S I ไปโรงแรม
My name is I ไปโรงแรม
ใช่
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ My name is I หมา
My name is I หมอ I หมอ
ใช่แล้วก็ My name is I P L I P L
My name is I is Paul.
ใช่ is I B I B B
Is I Baru.
โอ้โห
ใช่
อุ้ยเธอเก่งมากภาษาอังกฤษเนี่ย
I B I B B ใช่เปิดครู
เธอเรียนมาเหรอ
ใช่แต่คุณครูให้เปิดหน้าหนึ่งเปิดหน้าหนึ่ง
แล้ว เวลากินข้าวอ่ะกินข้าวจะพูดภาษาอังกฤษยังไงกินข้าวอ่ะ
My name is I today is เอากินข้าว I today is เอากินข้าวเอากินข้าว ค่ะ
My name is
ไม่ต้องมาบ้านฉันไม่ต้อง
I told you.
หยุดไม่ต้องมาบ้านฉันเลยถ้าขำ
Stop.
อย่างเงี้ยไม่ต้องมาบ้านฉัน
ทำไมอ่ะ
ก็เธอว่าฉันอะ
เออ
ฉันไม่ได้ว่าเธอ
ไปหัวเราะเยาะเขาทำไมอ่ะ
ฉันกำลังสอน ถ้าเธอสอนอยู่เวลากินข้าวจะพูดยังไงภาษาอังกฤษอ่ะเวลากินข้าวพูดยังไงนะ
พูด My name is I today I
เวลา My name is I today
ใช่
แล้วก็กินข้าวอ่ะ
เปิดหน้าหกคุณครูบอก
เปิดหน้าหกคุณบอก อะไรเนี่ยเขาพูดเนี่ยอ่านว่าไง
ฟัง โอ้โหอ่านว่า
ว่า
ไม่ใช่เหมือนหน้าหกนี้มันเลขสี่
วันนี้เจ็ด
ต้องอันนี้ เลขสี่ My name is I หมา
My name is I หมอ
ใช่แล้วก็
เลย เนี่ย I หมอ
หมาแล้วก็เปิดหน้าหกคุณครูบอก
เปิดหน้าหก เขาอ่านว่าไงคะ
เขาอ่านว่า My name is I วาลู
My name is I will
วาลู
ใช่ไหม My name is I will
ใช่ถูกแล้ว
แปลว่าอะไรคะ
เอ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้วแล้วฉันจะอาบน้ำอ่ะภาษาอังกฤษว่าไง
ฉันอาบน้ำต้องอาบน้ำเอง My name is I am My name is I am I am ฮะไม่ถาม
My name is I อาบน้ำ
is I bo is I bo
Is I bo Is I bo Is I bo คืออะไร is I bo เนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิวเป๊ปซี่ แล้วก็แบบมันอ่านขึ้นเนอะมันอ่านขึ้นเขาอ่านว่า
แล้วหมาเนี่ย หมาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
is I dog
is I dog เฮ้ย dog โอเคนะ
มาเดี๋ยวเรามา รีวิวเนอะ
is I dog
เขาให้ทำแบบทำน้ำตาลเนี่ยมันจะมีน้ำตาลแบบชิ้นจะมีน้ำตาลเขามีน้ำตาลตัวนี้เนอะใช่เราใส่
อะไรเนี่ยเธออะไรเนี่ย
แช่
เธออะไรอ่ะ เธออะไรอ่ะ
ก็บอกเบาๆ
ทำไมอ่ะ
บอกเบาๆบอกว่าฉันไลฟ์สดอยู่
โอ๊ยขอโทษขอโทษ
ต้อง
เธออะไรสดเหรอ
ใช่
โอ้ขอโทษ
นี่ค่ะมันยังใช่แบบนี้ถ้าเราแช่ฉันมันก็ไม่แข็งแล้วค่ะ มามันเริ่มแข็งแล้วแข็งแล้วก็ปิดเลยแข็งแล้ว
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือแบบซี่แช่น้ำ
เป๊ปซี่แช่น้ำ
มันอันนี้มันนุ่มมาก
เป๊ปซี่แช่น้ำ
นี่ไงมันนุ่มเดี๋ยวเรานี่ไงมันนุ่มเดี๋ยวเราป้าจ๋ามาเดี๋ยวป้าจ๋าเอาแค่ฟรีแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็ แค่นี้ ก็มันก็ได้แล้วแล้วก็มันยังไม่โดนแข็งเห็นไหมทำได้
เธอชอบกินเป๊ปซี่เหรอคะ
ชอบกินแบบซี่ สวัสดีค่ะตอนนี้เมญ่าไข่หมูฝอยนะคะ
หมูฝอยของเมญ่าเปิดแล้วนะคะ
ปล่อยแล้วนะคะ
กล่องละแค่200 บาทเองค่ะ
200 บาทนะคะช่วยมาอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ้ ทานได้นานเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ชิมได้เด็กกินได้
เด็ก กินได้
ไม่เชียร์โลกเลยค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกัน
โอ้โห สติกเกอร์ของเมญ่าน่ารักไหมคะเนี่ย โชว์ซิ
น่ารัก งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ซื้อได้ที่ไหนคะ เพจเท่งเถิดเทิงแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาแกะเลย
หมูฝอยของเมญ่าอร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เหรอคะรสชาติเป็นยังไงคะหอมไหมคะ
หอมมากค่ะ
เมญ่าทานตลอดเลยใช่ไหมคะอันนี้ฝีมือใครคะ
ใช่ค่ะ ฝีมือเมีย
โอ้ไหนลองกินดิ
ไม่เอา
เอาทานค่ะ ลองกินดิ อือหือ เยี่ยมไหมคะ มันเป็นยังไง มันอะไรนะ
มาซาดอิหลีมาซาดอิหลี
โอ้ไม่ใช่อินหลีด้วย
เข้ามาสั่งเยอะๆนะคะ200 บาทนะคะอย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย